โอเคไปเดินตรงไปเลยเดินตรงไปเลยเดินตรงไปโอเคอันนี้เมื่อกี้เราเล่นนะไปแล้วใช่ไหมเราเล่นในบ้านเราไปแล้วนี่เราก็เดินออกมาเลยเจอสระว่ายน้ำเลย
มีเด็กเล่นด้วยที่เนี่ย
เราแต่ทีนี้เราจะไปเล่นอะไรดี
สไลเดอร์
ฝั่งนู้นฝั่งนี้อ้อมมาฝั่งนี้เดินอ้อมมาเดินอ้อมมา
ไม่ต้องถอดรองเท้าไหมเนี่ย
มาฝั่งนี้ไม่ใช่เดินมาก่อน
ไม่ต้องถอดรองเท้า
เอาแป๊บนึงพี่กรจูงน้องไป
ไม่เล่น
ไปเร็วไปเร็ว เอาไปเร็ว
ไปเล่นน้ำก่อนได้ไหม
นู่นสไลเดอร์
เราคุณแม่จะพาไปสไลเดอร์ไงโอเคป่ะอ่ะไปรีบเดินเดินนำหน้าคุณแม่ไป น้องก้าวอย่าวิ่งรอด้วยครับ น้องก้าวรอด้วยครับ โอเคไหม
มีบอลด้วย
ไหนอะใครเห็นสไลเดอร์น้องอยู่ตรงนู้นอะ เห็นยัง
เห็นแล้ว
เห็นยัง
อยู่ฝั่งนู่นเลยอะ
ใช่ไงนี่ไงเราเดินไปนี่ไงไม่จะดูกูว่าเราเดินไปยังไงดีเนี่ย เราไปทางไหนได้ล่ะคุณพ่อเดินอ้อมลงข้างล่างเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ปะ
ว่าใช่นะ
ใช่ปะ
ไว้ว่าใช่ว่าใช่แน่ๆแหละ
น้องก็เดินเร็วสิลูกน้องก็เดินเร็วเดี๋ยว โอ้ย มาหยิบมา
ไอ้ยังกล้าไปก่อนถือ
ให้พี่กรณ์ถือ ไหนลงทางไหนล่ะ น้องกรณ์เร็วๆ ไปทางไหนพ่อไม่ใช่ทางนี้หรอก
ซ้ายเลี้ยวซ้าย
เอาอ้อมไปน้องกรณ์มายืนข้างหน้าคุณแม่นี่เร็วๆครับ
โอ้ยแล้วเหรอ
เดี๋ยวไม่รอนะเนี่ยเร็วน้อง
รูปอีกแล้วเหรอ
น้องเดินลำแล้วเนี่ย ไปทางไหนเนาะ ใช่ไหม
ไม่ได้เนี่ยลงห้องน้ำเนี่ย
น้องก้าวเออใช่เลี้ยวขวาไป โอเคป่ะโอเคป่ะ พี่กรณ์ทำไมเดินช้าจังหมดแรงแล้วเหรอ พี่กรณ์หมดแรงแล้วมั้งน้องก้าวรอคุณแม่ก่อนครับลูก นี่ไง นี่ไม่ใช่นี่ไงถึงแล้วไปเดินหาที่นั่งเดี๋ยวคุณแม่นั่งรอนะ เอาตรงไหนดีนะ นี่ไงสไลเดอร์นี่ไง นี่นี่นี่วางตรงนี้เลยวางตรงนี้วางตรงนี้นี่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 วางตรงนี้ เอาถองเท้าวางตรงนี้ถองเท้าตรงนี้
นู่นสไลเดอร์
รอก่อนรอก่อนครับอุ้ยน้องก้าวไปเล่นอันใหญ่ไหมน้องก้าวน้องก้าวมานี่มานี่ นี่น้องกรณ์มานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่มานี่น้องกรณ์ครับนู่นนู่นไปนู่นก่อนเร็วๆน้องกรณ์น้องก้าวมา อย่าวิ่งนะอย่าวิ่งนะเอาไปขึ้นไปสไลเดอร์เดี๋ยวคุณแม่รอถ่ายตรงนี้นะ เอาไป เอาไปเลยเดี๋ยวตามพี่เขาขึ้นไปเลยครับไปเร็ว ไปเร็ว ไปน้องภูมิขึ้นไปเอาห่วงยางวางไว้นี่ก็ได้ลูกเอา ห่วงยางถือที่ลูกห่วงยางมา เอามานี่
ตอนจะไหวอ่ะ
แกต้องลงไปนะอ๋อมตรงเนี้ยมันลึกหรือเปล่า
ผมก็ส่องเองอ่ะ
อ๋อม น้องกรณ์น้องกรณ์ครับน้องกรณ์ น้องกรณ์ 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 อ๋อม